ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ผมอธิบายภาพรวมไปทั้งหมดแล้ว แต่เหลือส่วนของ สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ Input ที่ปรับแล้วมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ คลิกมาคลิกเมาส์ขวานะครับ Expert Advisor Property ตรง ค่า Strong และ Weak ในหมวดของ Auto นะครับ หมวดของ Auto เนี่ยจะเช็คค่า ของตรงนี้ครับ ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ สอง หนึ่ง ความหมายก็คือว่า ขณะนี้ ยู เอส ดี มีค่าความแข็งถึง เจ็ด แข็งอ่อนของค่า ค่าเงินนะครับ ของทั้งแปด แปดสกุลเนี่ย ยู เอส ดี เนี่ยความแข็งระดับ เจ็ด ซี เอส เอฟ นี่อยู่ระดับ แปด ตัวเลขยิ่งมากก็คือแข็งค่ามาก ตัวเลขน้อยก็คืออ่อนค่า อย่างตัวนี้ถ้าเราไปดู ยู เจ เนี่ย ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ย กราฟกำลังพุ่งขึ้นอย่างหนักเลย เพราะว่า ยู เอส ดี เจ็ด แล้วก็ เจ พี วาย หนึ่ง อย่าง เจ พี วาย หนึ่ง ซี เอส เอฟ แปด อ่า เจ พี วาย ซี เอส เอฟ ก็กำลังดิ่งหนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวหน้ามันเท่ากับ หนึ่ง เท่านั้นเอง ดังนั้นตรงนี้มันจะอ้างอิงมาจากว่า เราจะตั้งค่า strong หก อ่า เดิมทีเนี่ย ตรงการตั้งค่าตรงนี้ผมตั้งไว้ แปด กับ หนึ่ง เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามันสัมพันธ์กับ สัมพันธ์กับด้านล่างนะครับ ก็คือ จังหวะเทรด แบบเทรด reversal ถ้า false หมายความว่า เทรด reversal คือว่าการเล่นสวน ถ้าเป็น false หมายความว่าเราไม่เล่นสวน เราเล่นตามเทรน เราเล่นตามเทรนหมายถึงว่าเล่นตามค่าแข็งอ่อนของเงิน ดังนั้นหมายความก็คือว่าถ้าผมตั้ง แปด กับ หนึ่ง แสดงผมมองว่ามันกำลังจะกลับ จะกลับใช่ไหมครับ กำลังจะกลับตัว แสดงว่าตรงนี้ผมจะต้องวางไว้เป็น true ก็คือเล่นจังหวะสวน แต่พอผมตั้งไว้แค่ หก สี่ เนี่ย ผมก็จะให้เล่นให้เล่นแบบตามเทรน ใช่ไหมครับ ตั้งค่าตรงนี้ ก็คือเมื่อไหร่ที่ คู่เงินใดก็ตามที่มีอัตราส่วนอยู่ที่ สี่ต่อหก หมายถึงว่าค่าที่สมมุติตอนนี้ อ่า อี ยู อาร์ หก นะครับ เท่ากับ หก แล้ว แล้วก็ค่าที่น้อยกว่า สี่ อ่า อย่าง cat อี ยู อาร์ cat อี ยู อาร์ แข็งกว่าใช่ไหมครับ strong กว่า แล้วก็ cat เท่ากับ สี่ อ่อนกว่า ก็จะ buy ก็จะ buy นะครับ เนื่องจากว่าเราเล่น เราไม่ได้เล่นสวน เราเล่นตาม เพราะตรงนี้ผมตั้งไว้ว่า เทรด reversal เนี่ย reverse เนี่ย เราไม่ได้เล่นสวน เราเล่นแบบ follow เพราะมันถึงว่าเสร็จ reverse เนี่ย เราเล่นแบบ follow นะครับ ใน Input ที่ตั้งค่าได้มีค่า strong ค่า weak นะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับด้านล่างเมื่อกี้ time frame time frame เนี่ย ผมอาจจะใช้แค่ไม่ได้ใช้ day นะครับ เพราะว่าถ้าอยากให้ออเดอร์ออกบ่อยเนาะ ก็อาจจะใช้แค่ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้เราเซตได้นะครับ ผมใช้ สามสิบ นาที Max all symbol trade หมายถึงว่า ทั้งหมดเทรดรวมกัน หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่ทั้งหมดเทรดรวมหมายถึงว่าคู่เงินที่ใช้เทรดได้เนี่ยผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ คู่เงิน ที่ให้ อี เอ เก็บค่าไว้สำหรับการเทรด auto ในวันนี้เราเทรด manual กับ semi แล้วมันไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบแปด คู่เงิน เป็นนอกเหนือจาก ยี่สิบแปด คู่เงินยังสามารถเพิ่มได้อีก ยี่สิบสอง คู่เงิน เป็น ห้าสิบ ก็คือมีอาจจะมีเทรดน้ำมัน เทรดคู่เงินอื่นๆที่อยู่ในโบรกนะครับ <coughs> รองรับได้ถึง ห้าสิบ คู่ ก็คือ อี เอ จะคอยตรวจสอบแบบอัตโนมัติให้ ส่วน Max Trade Symbol Data Symbol Trade เนี่ยหมายถึงว่าในแต่ละคู่เงินหนึ่งเดียว หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งเดียวก็คือว่าเทรดได้ไม่เกินสาม สามไม้ <coughs> ก็คือเราจะแก้ได้ไม่เกินสามครั้ง ส่วนตัวเลขพวกนี้ เราจะใช้ ยู เอส ดี เราจะถ้าคู่เงินไหนนะครับ คู่สกุลเงินไหน ในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจนถึงวันศุกร์เนี่ย ถ้าเราจะไม่ไม่ให้เช็คก็คลิกแล้วก็ใส่ false ไปนะครับ แต่ว่าผมก็ปล่อย true ทั้งหมด ดังนั้นส่วนเซตบนสุดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เซตล่างสุด lot lot เริ่มต้น อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เราเพิ่มได้กรณีที่ว่าพอร์ตเราโต พอร์ตเรามากกว่านี้ เอ ที อาร์ period ก็คือเป็นตัวนี้ไว้เช็คค่าระดับไว้แก้ไม้ ผมวางไว้ที่ เอ ที อาร์ เอช หนึ่ง นะครับ period สิบสี่ แล้วก็ lot repeat เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่า ก่อนที่จะ martingale ก่อนที่จะแก้เนี่ย ในการซ้ำไม้แก้เนี่ย ซ้ำหลอตเท่าเดิม อีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะ ก่อนที่จะคูณค่าเข้าไปนะครับ ใช้ lot repeat ก่อน ตัวนี้เราเราจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเป็นสองจะให้ repeat กี่ครั้ง ก็เหมือนไอ้ไอ้ไอ้ซ้ำหลอตเดิมนะครับ ไอ้ซ้ำหลอตเดิมกี่ครั้ง ส่วน Candle ไอ ดี เนี่ย ตรงนี้เป็นการเช็คค่าของค่าแข็งอ่อนคู่เงินว่าให้เช็คที่ candle ศูนย์ คือราคาปัจจุบันหรือแท่งที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ก็หมายความว่าให้เช็คแท่งแท่งก่อนหน้า แต่นี่ผมใช้ ศูนย์ ก็คือเช็คแท่งปัจจุบันเลยนะครับ ของ time frame ที่เราอ้างอิงเมื่อเมื่อข้างต้นก็คือใช้ตรงนี้ใช้ time frame สามสิบ นาที Trading Helper Hedging ผมวางไว้ false เนื่องจากว่า Trading Helper Trading Hedging นะครับ หมายถึงว่าให้ให้ช่วยในการ hedging ร่วมไปด้วยหรือไม่ ถ้าต้องการให้ hedging ร่วม หมายความว่าถ้าเราเปิด buy มันจะมีการไปแก้ไม้ที่เป็นไม้ sell คูณ สอง เท่าให้ อัตโนมัตินะครับ Trailing pending ในกรณีที่เราวางคือใน อี เอ เนี่ย <coughs> มันจะมีการออกออเดอร์ปั๊บ สมมุติออก buy สมมติออก buy จะมีการวาง pending pending buy ไว้รอแก้ไม้อยู่แล้ว เมื่อราคาเปลี่ยนไปเนี่ยจะให้ขยับ pending ตามหรือไม่ ก็ผมวางไว้ true ก็คือให้ขยับ pending ตามราคาไปเลยนะครับ ถ้าเราตั้ง false ก็คือไม่ต้องขยับให้ยืนอยู่ที่เดิม Close all profit each symbol percent หมายถึงว่าให้ปิดแยกรายคู่เงินที่กี่เปอร์เซ็นต์ของ balance ว่าถ้าเราเทรด ยี่สิบแปด คู่เงินพร้อมกัน แล้วมันมีออเดอร์ทั้ง ยี่สิบแปด คู่เงินอยู่ในนั้นนะครับ จะมีการแยกปิดกัน สมมุติ อี ยู อาร์ ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บก็ปิดไป ไม่เกี่ยวกับ เจ บี พี ไม่เกี่ยวกับ จี บี พี อี ยู จี บี พี ยู เอส ดี ไม่เกี่ยวกับคู่เงินอื่นๆ ก็คือมีการแยกนะครับ each symbol ว่ามีการ เพราะผมให้ให้เปิด ให้มีการเช็คกำไรแล้วมีการแยกปิดย่อยแต่ละตัว แล้วก็มีแล้วก็มีปิดรวมทั้งหมดเมื่อกำไรถึง ศูนย์จุดสาม แล้วก็ใช้แบบ equity profit percent equity profit percent หมายความว่า เมื่อไหร่ที่กำไรมีการยก equity สมมุติว่าเรามีพอร์ตอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญ เมื่อไหร่ที่ equity ยกขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วถอยลงมาปุ๊บก็ปิดเลย และปิดทุกตัวด้วยนะครับ ก็คือเคลียร์เคลียร์เคลียร์พอร์ตให้เกลี้ยงด้วย Equity ใช้ Equity ขยับ <coughs> คือคือคือคล้ายๆกับการ trailing แต่ว่าเป็นการ trailing ทั้งพอร์ต trailing ด้วยค่าของ Equity ที่มีมากกว่า balance เอ ที อาร์ Nearby Buffer ตัวนี้ถ้าเราตั้ง Time Frame เอ็ม สามสิบ หมายความว่ามันจะดึงค่าของ เอ ที อาร์ ขึ้นมาแล้วคูณ ห้า เอ ที อาร์ คือความผันผวนที่เกิดขึ้น ใน สามสิบ นาที มีมีกี่กี่ pip กี่จุด เราวางไม้แก้ไว้ที่ระดับ ห้า เอ ที อาร์ ระดับ ห้า เอ ที อาร์ ก็น่าจะอยู่ที่ถ้าตาราง bell curve เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงจะแก้ อาร์ เอส ไอ High Low ก็คือวางไว้ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือตัวนี้ไว้ดึงค่า อาร์ เอส ไอ มาช่วยในการร่วมในการคิดร่วมกับค่าแข็งอ่อนของค่าเงินนะครับ โอเค ครบทุกตัว ติดปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เพราะว่ามีส่วนที่ผมพยายามจะให้เซตค่าได้น้อยที่สุด แล้วก็เฉพาะในส่วนที่จำเป็น จะได้ไม่ไม่ไม่สับสน ครับ ขอบคุณครับ